มาเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งบรรยากาศเฮาเฮ็ดอาหารอยู่อันเขื่อนเนาะ ว่าเมนูเฮาสิมีหยังแด่ นี่กำลังกะเกียมกัน นี่ อันนี้ก็ตำยอกๆ อยู่ <laughs> อันนี้หยัง ตำแจ่วหวา
ตำแจ่ว
<laughs> นี่เด้ ครกกับสากเฮาก็ประมาณนี้เด้นี่ ตำแจ่วบักเผ็ดเนาะ นี่ มาทางนี้ก็เป็นเมนูปิ้งปลาเนาะ
มันเป็นไม้เป็นถ่าน
โอ้ มันเป็นแนวคักๆ นี่ อันนี้เป็นปลาก้าเนาะ นี่เป็นปลานิลนี่นะ <laughs> บรรยากาศประมาณนี้เนาะ ทางนี้นี่เป็นหลามปลานี่นะ หลามปลาใส่บั้งไม้ คักสุดเลย นี่เนาะ สองบั้งเลย ปลาเฮาใส่นี่เป็นปลากดเนาะ ปลาเฮาใส่นี่ เดี๋ยวจักหน่อยก็สุกเลย บรรยากาศแคมน้ำ บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้ ฟ้าบ่แดด นี่ บรรยากาศรวมๆ สิประมาณนี้เนาะ เฮามาเขื่อนแต่ละเทื่อ มาแต่ละเทื่อก็มาแวะกินข้าวซี่แหละ มันได้บรรยากาศเนาะ ถ้าแม่นเฮาเอาเมือกินอยู่เฮือนนี่ มันสิบ่แซ่บคืออยู่พี้เนาะ กินอยู่พี้นี่กินหยังก็คือว่าแซ่บเบิด มันหลักๆก็แม่นมันได้บรรยากาศหั่นแหละ วิวโคตรได้เลย สุด มาเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งบั้งหลามเฮานี่ สุกแล้วนี่นะ ออกอายแล้ว ไป เอาไปเทใส่ถ้วยเลยเนาะ ใส่ละถ้วยนี่ เดี๋ยวอยู่ทางพี้เนาะ เบิ่งดู นี่ อาหารเฮามีหลายอย่างอยู่เนาะ
โอ้ ยังจางอยู่ น้ำ
<laughs> น้ำหลายเนาะ
น้ำใส
นี่
คนเมืองจีนวะ
ตอนนี้ก็ปลากดได้นะ
โอ้ เครื่องแอบเข้า จีนผูลงแอบเข้าวะ ใส่ไข่สดนะ
ยังอยู่เนาะตอนเฮาเนาะ แต่ว่ามันติดอยู่แถวก้นบั้งนี่
แถวด้านนี้ แกงแล้วพอดี ขอให้มันจาง เดี๋ยวจะจิ้ม
ลองเบิ่งบ้างนะจ๊ะ
บางทีบางนั้นเค็มเนาะ
โอ้
<laughs> นี่ตอนเฮาลงมาแล้ว
นี่ เดี๋ยว บาวอก
มาอย่างอีกบางหนึ่งเนาะ
โอ้
นี่เมนูเฮา
ส้ม
เออ บางนั้นนะ
ปลา ปิ้งปลาเนาะ
ส้มผัก
ส้มผัก ตำแจ่ว
หลามปลา
ยังอีกบางหนึ่งอยู่ทางนะ เดี๋ยวบางนั้นมาไขอีก เสียงครับ นี่
บ่ล้นมานี่
บางสองเขามาได้นะ อันนี้บางสองเขาเนาะ นี่ ตัวนี้ก็ลงแต่น้ำอีก <laughs> สลายตอนมักมาค้างอยู่พี่เนาะ บอนใหม่ๆ นี่ เด้ๆ ตอนลงเลยนะ
ออกหมดแล้ว
เบิดแล้วบ่นะ
ยังไง ได้อยู่นะ
ยังบ่เบิดเนาะ เอาผ้าเลย ผ้าเลย
เคาะลงเลย
เคาะเอาวะ
โค้งไปละ
สลายมักมาติดแถวบ่อนมันไหม้อะเนาะ
โอ้ย นี่ เบิดไป
ตอนก็หลายอยู่เนาะ
น้ำกับหลายพอดี
นี่
ว่าน้ำหลาย
จางเหรอ ที่บ่ เขาว่าจาง
นี่
โอ้ น้ำอะไรอะ
โอ้ น้ำหลายนะ
เกลือเสร็จแล้วเนี่ย
เออ นี่ หลามปลากดเนาะ
โอเคเหรอ
ลองชิมไหม
ปลากดธรรมชาติแซ่บๆ อ่ะ เดี๋ยวชิมก่อน
นี่ไง
ชิมน้ำนี่ก่อนซะ <laughs> รสชาติสิเป็นอย่างไรเนาะ
หอม หอมบัง
แต่ว่าหอมเด้ หอมบังไม้ หอมสมุนไพรเนาะ หัวสิงไค
ดู เกลือก็ลงแล้วแหละ
บ่มาก็ได้เว้ย
พอดีแซ่บละ คัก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  นี่ มาเนาะทุกคนเนาะ กินข้าวนำกัน คักสุดละอาหารเฮามื้อนี้ นี่เบิ่ง เดี๋ยวสิพามาแนะนำเมนูเฮา นี่ อันนี้แม่นอันหลามปลากดใส่บังไม้เนาะ ตัวนี้เป็นปิ้งปลานิล ปิ้งปลากา แล้วก็มีตำแจ่วฮะนี่ อันนี้ส้มผักเนาะ มาเดี๋ยวเราลองซิมกันเบิ่ง เดี๋ยวใส่ปิ้งปลากับแจ่วกัน โอ้ยเฮีย มา จัดไป เดี๋ยวลองซิมลามป่าบ้างเนาะ เดี๋ยวขอต้อนป่ายบ้างอ่ะ
ผมจะพัก
หอมคักเนาะ มันบ่คือเฮาต้มใส่หม้อเนาะนี่เนาะ ใส่บางไม้มันนั่นจะออกหอมหอม หอมก่อนเฮาต้มใส่หม้อ สุดเลย เข้ากับบรรยากาศครับ เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ โคตรสุดเลย เอาสำหรับมื้อนี้ก็ ถือว่าโอเคเลยเนาะ อาหารเฮาก็ แซ่บครับมื้อนี้นะ จนบ่เหลือเนาะ แซ่บหลายแซ่บหลายมื้อนี้นะ บรรยากาศก็สุดยอดเลย เดี๋ยวเบิ่งผลงานเฮาอีกวันหนึงดู โอเคได้นะมื้อนี้นะ ป่าล้วนๆเลยนะ น้ำก้อนเขาบ่ได้ใส่หลายเนาะใส่พอเต็งป่าไว้มันเน่าซื่อ มีแต่ปลาสูด สำหรับมื้อนี้นี่ก็ประมาณนี้เนาะบรรยากาศเฮามาหาป่าแล้วก็กินอาหารอยู่กลางเขื่อนเนาะ สุดๆมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าเจอกันใหม่เนาะทุกคนเนาะ